โอเคครับผมอย่างที่บอกไปว่า จะลงคลิปแค่สามคลิปวันนี้ วันนี้ขอสี่คลิปแล้วกัน คลิปนี้ไม่ได้พูดอะไรมาก แค่จะมาชี้แจงว่า ฟุตบอลเนี่ยผมจะทำเป็นสามรายการหลักๆ รายการแรกก็คือข่าวนิวส์นะครับผมยังบอกเหตุผลไปแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นก็กลับไปดูนะครับผมว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อวันนี้ ส่วนสองก็คือ อ่ารายการอะไรนะ รายการพูดไปเรื่อยใช่ไหมหรือเล่าไปเรื่อย เล่าไปเรื่อยเล่าไปเรื่อยๆเนาะเออน่าจะใช่รายการเล่าไปเรื่อยๆนะผมส่วนสามคือรายการวิเคราะห์บอล by Mourinleef พูดถึงชื่อ Mourinleef หน่อยทำไมถึงชื่อ Mourinleef เพราะว่าเวลาผมเตะบอลเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ มีจิตวิญญาณโค้ชอะ คือผมอะเตะบอลเวลาเตะบอลเวลาแข่งบอลอะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เวลาแบบ แบบมาสั่งเพื่อนข้างสนามเนี่ยเก่งจังเลยไม่รู้ทำไมนะผมนะตอนนั้นผมแข่งเทนนิสแข่งเทนนิสแบบไม่ได้แข่งอะคือแบบสอบสอบโดยการแข่งนะผมที่โรงเรียน ผมก็ ตกรอบรอบที่สอง พอเสร็จผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำอะไรดีวะว่างผมก็เลย ไปเป็นโค้ชให้เพื่อนพอเสร็จเพื่อนคนผมเป็นมันจะแยกเป็นชายหญิงอะผมเป็นโค้ชให้เพื่อนสองคนใช่ป่ะ ทั้งสองคนนั้นอะได้แชมป์ระหว่างแบบได้แชมป์ทั้งคู่เลยได้แชมป์ของชายแล้วก็ได้แชมป์ทั้งหญิงเออผมรู้สึกแบบผมเป็นโค้ชแล้วเก่งกว่าแบบเป็นนักกีฬาเองอะนะครับผมนะแล้วเพื่อนก็เลยตั้งฉายาว่า Mourinleef นะครับผมนะมูรินโญ่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผมนะ อ่าแล้วเขาก็เลยตั้งให้ผม Mourinleef ผมก็แบบ อืมนะครับผมนะ เอามาเป็นชื่อนี่เลยนะครับผมนะ ก็คือรายการวิเคราะห์บอลเนี่ย มันก็จะทั้งวิเคราะห์ก่อนเกมวิเคราะห์หลังเกมนะผมนะหรือจะแบบวิเคราะห์แชมป์วิเคราะห์บอลถ้วยวิเคราะห์ลีก ทุกอย่างจะอยู่ในรายการวิเคราะห์นั้นนะครับผมนะผมก็จะขึ้นชื่อรายการวิเคราะห์บอล by Mourinleef แล้วก็ บอกไปว่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเหมือนเล่าเล่าไปเรื่อยๆกับบ่าวเอ้ยกับ ข่าวนิวส์นะครับผมนะมันก็จะชื่อรายการแล้วก็นั่นแหละว่าในในนั้นอ่ะจะ พูดถึงอะไรบ้างนะครับผมนะแต่ว่าแบบก็หัวข้อเออ นั่นแหละ นะครับผมนะแค่นี้นะครับผมนะสองนาทีไปแล้วนะครับฝากไปดูทั้งสามคลิปที่ลงไปแล้วด้วยบ๊ายบาย